ก่อน
เหมือนพรปู่กลมเรือทั้งสองลำเข้า เทียบทุนแล้ว
เอาแล้วครับจวาชาดาการระหว่างเรือสกลนครกับเรืออุบลราชธานีครับ เรืออุบลลำนี้ตั้งแต่เช้ายังไม่มีเสียกันเลยออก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 มาแล้วจ้
ออก
ขามาแล้วครับท่านผู้ชมผู้มีเกียรติที่เคารพครับมาดูที่ว่าร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงเพชรพัชราไถน้ำทิพย์กับพรปูกบร่องน้ำระเบิดเอาเลยเว้ยเฮโลเฮโลสารพาแล้วใครดีใครโยใครหมดใครไปพ่อแม่หมาเท่าไหร่ใส่กันไปยังในเบอร์ร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงดูที่ว่าเพชรพัชราไถน้ำทิพย์จะพายแรงแซงหนีได้ไม่ได้ในเบอร์ร่องน้ำระเบิดร่องน้ำระเบิดพรปูกบนายหัวข้อนายท้ายเปิดต่างคนต่างคอต่างคนต่างเปิดระเบิดแล้วจ้า
า
ไม่รู้ว่าเที่ยวนี้พรหลวงพ่อปู่คำจะทำได้ไม่เจอใครไม่เจอเพชรรักพรน้ำทิพย์ไว้ไทยพรน้ำทิพย์ว่าต่างคนต่างใส่ต่างคนต่างอัดต่างคนต่างฟันมันว่าพายจะเสร็จอย่างนี้บอกว่าพายทนไม่ทนแล้วไม่รอแล้วเหลือจากเรือหนีลงน้ำสีน้ำพายลอยหน้าลอยตาลอยหน้าลอยตาจะหนีพ้นหรือไม่พ้น
หนีพ้นไม่พ้นสู้ไว้พรปู่กลมสู้เพชรพัฒนาไว้เพชรพัฒนาเตี่ยน้องครับน้องน็อตเตี่ยน้องน้องน็อตบอกว่าหลุยเต็มที่แล้วไว้ตัวสายตาเริ่มจะไปแรงแซงหนีอยู่พรปู่กลมจี้ขึ้นมาปู่กลมจี้แล้วก็วางไปปล่อยให้เพชรพัฒนาปลายหักค่อยๆไหลเข้า
เส้นชัย
ใช่
เมื่อเรือเข้าเส้นชัยกรรมการผู้ทรงเกียรติยกธงสีแดงนะครับให้กับทีมงานเพชรพชระไทยน้ำทิพย์เป็นฝ่ายชนะครับพี่น้อง
The winner is เพชรพชรไทยน้ำทิพย์这个轮的获胜者是เพชรพชรไทยน้ำทิพย์
Thank you.
ต่อไปเป็นการแข่งขันเรือคู่ที่ 45 ยาวเล็กครับร่องน้ำแดงพรนภัสรา น้ำเงินแม่อรพินครับ แจ้งไปยังเจ้าแม่เหลืองทองแก้วมณีรัตน์ คนสวยเมืองเพชรสิงห์ลำนาง พรพระเจ้าเสือ
ครับขึ้นไปรอด้วยนะครับขึ้นไปรอด้วย
ครับแล้วคงจะเอาสอนชัยทัพนาวา ร่องน้ำแดงกับ